ครับสวัสดีครับเพื่อนๆพี่ๆทุกท่านนะครับ คลิปนี้เรามาชมสององค์นะครับ เป็นหลวงพ่อเงินเนาะ ซึ่งก็เคยลงไปแล้วนะครับ แต่ว่าอันนี้ได้มาใหม่เนาะ แล้วก็ พระผงสุพรรณนะครับ เนื้อดินนะครับ เป็นพระที่ คนส่วนมากนะครับ ผมใช้ว่าส่วนมากนะครับนะ จะไปเชื่อเซียนเขานะว่าพระ เกโรงงานนะครับ จริงๆพระเนี่ยก็ทำในโรงงานเท่านั้นแหละครับนะไม่มีใครไปทำที่ร้านกับข้าวหรอกครับนะ <laughs> ดูทองเหลืองนะครับ ก็ เป็นทองเหลืองประกายเปล่งปลั่งนะครับนะ บ่งบอกถึง เก่านะครับเนี่ยมีความเก่านะครับนะ คือดูง่ายนะครับ แอดก็เจอ เหรียญลักษณะนี้มีเยอะเหมือนกันนะแต่ทีเนี้ย ทองเหลืองเขาไม่ได้นะครับทองเหลืองเขาเป็นด้านๆนะครับนะจะไม่เหมือนกับแบบนี้นะครับนะ นี่ก็ เพิ่งได้มานะครับซื้อมาใหม่นะครับ ก็เลยเอามาทำคลิปให้กับเพื่อนๆได้ชมกันสำหรับคนที่ชื่นชอบ หลวงพ่อเงินนะครับ รุ่นหนึ่งเนี่ย นะครับ ก็อยู่กับความศรัทธานะครับอยู่กับความชอบของคนเรานะครับนะ ถ้าคนที่ อยากจะได้ พระไปขายเป็นเงินเป็นทองก็ ไปเล่นตามเซียนเขานะครับนะ แต่ถ้าจะเล่นแบบพุทธคุณแท้ นี่ครับดูได้เลยนะครับ แท้ทุกมิตินะครับ แท้ตาเปล่านะครับ ทองเหลืองสุกนี้นะดู นะครับ ดูไม่ยากหรอกครับพระ ถ้า เราจะใช้ พุทธคุณแต่ถ้าเราไป ฟังกับ คนที่เขาไม่สะสมเขาจะ ด้อยค่าอยู่แล้วนะครับว่าเก๊อย่างโน้นอย่างนี้จริงๆ คำว่าเก๊นะพูดง่ายนะครับแต่ไม่อธิบายนะว่าเก๊ยังไงนะ บางทีประวัติเขาก็ไม่ได้ลงไว้หรอกสมัยก่อนก็ไม่คิดว่าจะเล่นกระหากันเป็นมูลค่านะครับ เขาเขียนให้ดูแล้วรุ่นหนึ่ง นะครับ อีกหนึ่งองค์ครับซึ่งเป็นพระที่ผม ใช้ติดตัวอยู่นะครับนะ เป็นพระผงสุพรรณเนื้อดินนะครับ เนี่ย เป็นพิมพ์หน้าหนุ่มนะครับ ก็เป็น เบญจภาคีนะครับใน สมาคมเข้าเนาะ แต่แอดก็ไม่ได้คิดว่าเป็นนั่นหรอกแอดก็ชอบเพราะว่าเป็น พระเนื้อดินนะครับนะ แล้วก็พอดีมีกรอบอยู่ด้วยก็เลย ได้มาซื้อเข้ากรอบที่มีอยู่นะครับในองค์นี้นะครับ ก็ คือดูไม่ยากครับพระ ยิ่งเนื้อดินนะยิ่งดูง่ายนะครับนะ เนี่ยราขึ้น คราบกรุ บางๆนะไม่ถึงกับเยอะนะครับ แค่ตาเปล่านะครับแบบนี้ ก็ไม่ต้องไปซื้อแพงนะครับพระ ซื้อหลักร้อยหลักพันเยอะแยะนะครับ จะร้อยปีพันปีก็ ไม่เกินนั้นแหละครับราคาถ้าดูเป็นนะครับ แต่ถ้าจะไปดูตำหนิ อย่างว่าอย่างนี้ก็ยากหน่อยนะครับนะ ต้องดูเนื้ออย่างเดียวนะครับถ้าพระเนื้อดิน ธรรมชาติเขามีให้อยู่แล้วนะครับนะ เนี่ย นะครับ พระผงสุพรรณนะครับ แอดก็สะสมทุกกลุ่มนั่นแหละครับนะแต่ว่าที่สวยๆนะครับแล้วก็ราคาไม่แพงนะครับ ดูอีกทีครับเผื่อคนชื่นชอบ ถ้าจะเจอเนื้อแบบนี้สะสมได้เลยนะครับ แท้1,000,000%นะครับ ถ้าเนื้อวิบวับวิบวับแบบนี้นะครับนะ เนี่ย หลวงพ่อเงินรุ่นหนึ่ง เป็นพระที่ น่าสะสมอีกหนึ่งองค์นะครับ และถูกตีเก๊ สำหรับคนที่ใช้พุทธคุณก็นี่แหละครับแนะนำนะครับ ไม่มีหรอกครับเก๊โรงงานนะครับ อย่าไปเชื่อมากครับสุกเสียนนะครับพวกพ่อค้านะครับ อย่าบอกว่าเก๊เก่า พูดคำๆไม่งั้นนะครับไม่มีนะครับเก๊เก่านะครับ ครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณครับที่ติดตามชมขอบคุณมากๆนะครับ สวัสดีครับผม